ผลิตกันน้อยๆ ก็ไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับเพื่อนๆผลิตกันน้อยๆก็ไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับ มีเพียงนะครับ9ล้านเหรียญนะครับ คู่มือนะครับ คู่มือเมื่อประมาณนะครับ ประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกกันไว้ว่า ถ้ามีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาUNC ก็คือแวววาวแวววาวแวววาวเว็บวับเว็บวับนะครับ คู่ควรราคานะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วเขาบอกว่าอยู่ที่ 40จนถึง 50 บาทนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ราคาก็ควรจะนะครับมีมูลค่าสูงขึ้นถูกต้องไหมล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าเหรียญปีรุ่นนี้ปีนี้ควรจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ หายากมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆแบบนี้นะครับ หากันไม่ได้แล้วก็คนไทยทุกคนในประเทศไทยจะถือครองคนละ1เหรียญก็คงจะยากถูกต้องไหมล่ะครับ ก็มันมี 9 ล้านเหรียญนะครับ คนไทยมีตั้งประมาณ 60 ล้านคนถึง 100 ล้านคนแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับ ขอขึ้นเล็กน้อยแล้วกันนะครับ แนะนำราคากันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆ ปีที่แล้วนะครับ ติแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ 20 บาทครับ ปีนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆเท่าไหร่ดีครับ